กับพรรณดี ชีวิตติดรีวิวนะจ๊ะมื้อนี้เพื่อนสาวเฮ็ดแกงไตปลามาให้กินนะจ๊ะแกงไตปลา เดี๋ยวซูมซูมซูมให้จักหน่อย แกงไตปลาบ่ได้ แป๊บนึง แกงไตปลาเดี๋ยวเห็นบ่ แกงไตปลา นางบอกนางเฮ็ดแซ่บมาก ถ้าบ่เชื่อให้ได้พิสูจน์เฮาซื้อข้าวปุ้นมา1กิโลครึ่ง เดี๋ยวเฮาสิเทมื้อนี้สปอนเซอร์เฮามาเด้อเฮาบ่ได้เอา accessory มามื้อนี้ มื้อนี้ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นครึ่งกิโลมื้อนี้เฮาซื้อมากิโลครึ่ง แกงไตปลาเครื่องเคียงของเฮาจะมีบักแตงน้อย บักแตงน้อยกรอบๆ แก้มอาจจะบ่แดงหลายเด้อมื้อนี้ขออภัยด้วย ฝนตก มื้อเช้าฝนตกตอนประมาณ9:30ฝนตก ฝนตกพายุ ลูกค้าของแห้งปลาทูเค็มปลาหมึกเด้อส่งของให้เลยจ้ามื้อนี้ ส่งข้อความหาได้เด้อ มีความนัวขนาด บ่ต้องใส่น้ำปลาบ่ต้องใส่หยังเพิ่มเลย นางบอกว่านางเฮ็ดเผ็ดหลาย สาเหตุที่เฮ็ดเผ็ดเพราะหยังรู้บ่นางบอกว่าบ่อยากให้เปลือง โอ้ เอากันก่อนแน่แก้เผ็ด
คุณ ผลเธอออกแล้วไง เป็นยังไงบ้าง
กลับมาแล้วจ้า
ยินดีด้วย
เอาได้ไก่จ่อมาเด้อเป็นเครื่องแก้เผ็ด กินไปกินมาคิดมีความรู้สึกเผ็ดปะ
เอาจะสีดังเนาะ ก็เลยนะ
ขายพริกทอดคือเก่าเด้อจ้าสั่งได้เด้อจ้าสนใจเป็นตัวแทนกระทะได้เด้อจ้าแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาสินค้ามานำ ขออภัยบ่เป็นหยังเราลืม <laughs> ไว้ใต้เบาะ แกงไตปลากระปุกนี่ confirm มาแซ่บอีหลีนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย